เอามาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง ได้อันปี้งหมูพี่น้อง ปี้งหมูแกมกับตำบักถั่ว ผักเฮาก็มีแต่ผักกาดนี่นะพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อบ่สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง
มาแม่ยา
สบายดีพี่น้องพบๆกับช่องบ่น้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา ตำ
มาถึงมา
บักถั่วพี่น้อง ปี้งหมูแซ่บๆพี่น้อง เนื้อติดมันพี่น้อง ผักแกล้มเฮาก็มีแต่ผักกาดนี่แหละพี่น้อง ทิบข้าวเด้อพี่น้องเด้อมาสิขู่ทุกคนเด้อพี่น้อง
นางหยาก็ดำผืน
ข้าวเช้าเนาะคนข้าวเที่ยง
สบายดี พี่น้องมาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน
บ่แม่นข้าวเช้า
ได้ตำถั่วกับปิ้งชิ้นหมู เอ้าลืมมันง่วงมันสิมาติ่งๆนะ มาเด้อยาเด้อ
มันนอกมันหน้าเฮาพี่น้องเอ้ยกินไปชั้นละ เด็กๆก็บ่อยากนะ
แบ่งนะคนนี้แหละกำลังเรียนโทรศัพท์อยู่นะ
เกินเนาะ
อืม
บ่อยาก เด็กมันอยากบ่
อืม หาเรื่องหาเพียงนะ รู้เรื่องข้างหลังบ่
ประมาณ บ่โทรหาไผเนาะ ตำลงเอาเบิดเนาะ
อืม เพราะว่า
ครับ ที่งอไปเงินไก่
อืมว่าเอาหมดแล้ว บนใกล้ก็บอกว้าวอย่างนี้
ไปดีแห้งบ่
อืม
เว้ยปึงบ่
มาไหม บอก
มันบ่ได้คือการเป็นตัว
ก็ไปกินเนาะ บ่จะเห็นนะมันจะคองคำมันบอกคำมัน
บ่มันเนาะ
เอาเป็นโต๊ะไปแล้ว
บ่ม่วนได้ว่ะ ม่วนได้ว่ะ แม่มันละมันถึงว่า
กินไปแล้ว
ม่วนได้เนี่ย เอาพันเฮ็ด7-8,000 9,000 7-8คู่
ลงกับของแม่มันคอยเอาซีดเพิ่นนะ เพิ่นได้ชิ้นดึกมา เพิ่นหายพอยจ้ะลงเพิ่นลง
จริงๆมันไม่แสบ
มันก็เอาซีดมา มันข่อยเพิ่นเลือกเอาชื่อ สามชั้น บ่แม่น มันเป็นหนังเล่นแล้วห้อยเนี่ย
ฝนกำลังมาพี่น้อง
เมื่อคืนมาจะบ่ตกกับส่งแห้งเนาะ
เมื่อคืนนี่ดาวเต็มฟ้า มัน ตอนทำมาเห็นบ่มันแม่
แม่
ทั้งเดือนตกมันบอกเปล่า หอยทางเจอ เห็นไหม แห้งเจอเลย
แห้งได้อาบอ่ะ
ว่ามันถอยไฟ
มันเป็นมันซุ้มตีน มันซุ้มตีน เอาไปเผา
ให้แล้วนะ ตีนนะ
เอา เอาถึง แล้วเราจะเสกรถ
หอม
ได้แล้ว
ได้ครับ มือของมัน มันมีอยู่แล้วใจ ตัดออกยาวพอ
ก็คือบตัดของเก่าใช่
แบบว่า
อืม
เห็นมันนะต่อมาแล้วมันบ่ หาจีนของนี้
อือฮะ
มาหาหินดาน
อืม
อันเป็นบักจ้อง
คำหนึ่งเลย
เป็นยังเนาะ เปลี่ยน
เปลี่ยนหม้อน้ำ
ใช้น้ำยา
น้ำ
มันจังบ่ฮ้อนไปไกล ใช้แต่น้ำยา
อันนี้เปลี่ยนลิ้นบ่
เปลี่ยนน้ำเครื่อง ซื้อปักช่องนั้นมา มาเอาขึ้น
ถามมาตู้อีกเนาะส่วนเลย มัน
ขึ้นมาเนี่ย
ถามมาตู้แล้วเอามา มาแม็กแต่งตรงอันนึงถามมา เอามือ ถูกมา
อืม ทาง ทางเก่งนะ ทางอยากจักน้อย
น่าจะมวยเลย ถามแล้วก็มีบ่ มันเลยมีที่กระตือน บนโต๊ะอย่างนี้หมดไปแล้ว
ได้ ถ้าปูนนั่นนะ
เออเราขับในเรือนเนาะ ห้องในครัวมัน
ถ้าปูนมันยาก มันแห้งไว้
ร่างคัดยาก ร่างคัด
แล้วเบิ่งโฆษณาอยู่ โอ้บอก
เจ้าก้อนหมดโท เจ้าก้อนหมดโทตัวอื่นด้วย อิ่มกว่า สองหมอก็อิ่มบ่อิ่ม นี่บอกใช่ไหม จุ่มดูลงมากินลูก
อืม มันต้องอนามัยของเนาะ เบื่อ
มันพ้นเลยมันบ่พ้นมันก็บ่ซื้อ
ลง หอดเนาะ
แล้วก็เอาเขาสิปล่อยนะพวกเธอออกมา
ออกมา
<laughs> จริงๆมากเลยว่า
สำหรับคลิปนี้หมอน้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องก็มาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามชมหมอน้อยเขยหล่าในเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง